สวัสดีครับเช้านี้อยู่ที่บ้านสวนปีกแดงอีกนะครับผมกับบรรยากาศตอนเช้าครับฟ้าครึ้มๆครับมื้อนี้นะครับบรรยากาศได้ยินเสียงนกเสียงไก่นะครับยามมื้อเช้าเดี๋ยวสิไปอ่าหาอาหารนะครับเกลี่ยไก่เกลี่ยปลานะครับฝนตกรินนะครับมื้อวานมื้อก่อนพอได้หญ้าได้อิหยังเขียวขึ้นมานะครับเดี๋ยวสิอาหารนะครับเกลี่ยปลาครับดอกแคก็กำลังออกดอกครับต้นเชอร์รี่บ้านนะครับกำลังออกดอกหลายครับหมู่นี้ครับเอามาให้จากทางนี้ก่อนนะครับนะครับหาทองปลาคาฟนะผมเอาไปให้ต่อไปนะครับนะครับมันก็เลยหาวจักหน่อยเอาสิให้รอบๆสระนะครับปองนี้นำนะครับผมผักขี้เหล็กครับนี่เอามาปลูกเติมอีกสามต้นนะครับนี่ครับเก็บกินได้เก็บกินเป็นอิ่มผุนเลยครับนี่แกงได้เป็นหม้อนะครับมันจะไปอยู่มุมผุนหลายนะครับ เดี๋ยวสิไปให้จักคราวนะครับ เดี๋ยวเดิน รอบๆไปทางพุ่นนะครับ ฝนตกฟ้าครึ้มนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ บรรยากาศดีครับ ต้นไม้ก็เขียวดี กล้วยทางนี้กำลังงามครับ แล้วอีกแจหนึ่งนะครับ ที่ปลามันหลาย มันมักสิมาท่ากินอาหารอยู่ อันนี้บักน้ำนะครับ น้ำก็เป็นหน่วยหลายครับ นี่ เก็บกินบ่ทันครับ มันงาม ปลาจะเข้าครับ ช่างกำลังมาครับ ให้ช่างเฮ็ดห้องน้ำนะครับ บอนดำครับ เดี๋ยวขอไปหาช่างจักคราวหนึ่งครับ เดี๋ยวสิมาพาเบิ่งบรรยากาศต่อครับ ครับผม พอดีคุยกับช่างเรื่อง อ่า ห้องน้ำนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่ง อ่า ทางไร่นาครับผม มุดเข้าไปทางนี้ก็แล้วกันครับ สิมีบักอือนะครับ ที่ เยอะ แตงครับผม แตงไทยนะครับ บ้านเราก็เอิ้นแตงจริงครับผม กำลังเป็นดอกครับ นี่อันนี้เป็นหน่วยแล้ว ครับ จ่งไว้ถ้ามันสุกครับ อืม ตอนมันสุก ถั่วฝักยาว อืม ถั่วครับ ถั่วลิสง ถั่วดิน ปลูกง่ายๆนะครับ แล้วก็เก็บกินนะครับ ต้องอิหยังมากมายครับผม ข้าวโพดก็มี ปลูกแกมๆกันไป เดี๋ยวมื้อนี้ว่าสิเอาในแตงโมมาปลูกนะครับ ปลูกเพิ่ม ปลูกไปแล้วมันคือจั่งมันหนูมันหยังมาจ่อกินนะครับ มันเลยบ่เกิด เอามื้อนี้สิเอามาปลูกใหม่นะครับ บรรยากาศฟ้าครึ้มคือฝนสิตกมานี่ครับผม นะครับ อันนี้บักฟักบักแฟงนะครับ กำลังเป็นพุ่มงาม บักอื้อ นี่นะครับผมบรรยากาศ บ้านเรานะครับ ปลูกแนวอยู่แนวกินไว้ถ้ากิน อืม กล้วยนิลนะครับ กล้วยน้ำว้าดำ กำลังงามครับผม อืม สวยกันเลย นี่กล้วยมือพนมก็กำลังงามครับ เขียบ กำลังสิเป็นหน่วย นี่บักพุทราน้ำนมครับ ต้น ต้นนั้น ได้เก็บกินปีกายนะครับ แซ่บนะครับ ปีนี้ก็เลยซื้อมาปลูกเพิ่มอีกต้นหนึ่งครับ นี่กำลังสิงามครับ สะ ผักลำเก็บกินยอดครับ นะครับ เขียวเสวยปีนี้ เป็นหน่วยอยู่สามหน่วยครับ เลยห่อไว้ อันนี้ก็เป็นหน่วยรุ่นหมู่ครับผม แล้วแต่อาการนะครับ แล้วแต่อารมณ์นะครับ เป็นหน่วยหมดปี เขียวใหญ่กำลังใหญ่ครับ ห่อไว้ ครับ ผักลำกำลังงามครับ ข้างล่างปลูกไว้นะครับ กล้วยหมู่นี้ แถวนี้กำลังงามครับ ว่าแต่สิฟื้น ให้เบิ่งต้นไอ้โกโก้นะครับ นี่ กำลังงามครับปีนี้ ปลูกปีกายนี่นะครับ กำลังออกช่อยอดนะครับ ออกมาหลายยอดเลยครับ นี่ออก ปลูกไว้สามต้นนะครับ ทางนี้มันอาจจะงำจักหน่อยนะครับ นี่ต้นหนึ่ง แก้วขมิ้นครับ ครับผม บรรยากาศกำลังดีนะครับ นก บินออกจากรังครับผม กินนอ ม่วง น่าสิเป็นบักม่วงแก้วล่ะครับ แต่ว่าเป็นบักม่วงแก้วแบบบ่แม่นบักม่วงไอ้แก้วใหญ่บ้านเรานะครับ เป็น อาจสิเป็นทางอื่นนะครับ สิ สิบ่คือทางเราปานใด น่าสิเป็น อั่น ทาง ทางกลางกลางไปจั่งซั้นครับ ที่เพิ่นไอ้เฮ็ดดองนะครับ ขามเทศ ขามเทศใหญ่เดะครับนี่ ได้กินหลายหน่วยแล้วครับ กินไปหลายแล้วนะครับ เป็น เป็นหมากดีอยู่ครับ ตัวนี้หน่วยปลายมันครับ เพราะว่าเก็บกินไปเยอะแล้ว ม่วงหิมพานต์กำลังงามครับ กำลังสิใหญ่ นี่เอา เอ่อ ไผ่หญ้านะครับ มาไว้ถ้ามุงต่อออกไปหม้องนี้นะครับ มีหลายแนวครับสิเฮ็ด แต่ก็อย่างว่าล่ะครับ ทุกอย่างต้องใช้เงินนะครับ หาเงินบ่ทันนะครับ ต้องได้กู้แหล้วครับผม เป็นครูก็ต้องกู้นะครับ สหกรณ์ครับ นี่ครับ เอาไก่มาเบิ่งน้ำเบิ่งอาหารนะครับผม ไก่น้อยคือรอดมานี่น้อบัดนี้ นี่นะครับ เป็ด กินอาหารหลายครับเป็ด เปลืองเปลืองอาหารแหน่นะครับ ไก่กำลังใหญ่แล้วนะครับ แม่ก็กำลังสิปะลูกแล้ว ไล่ลูกแล้วสิได้แยกออกมานะครับ อืม สิได้แยกคอกเป็ดออกมาไว้นี่ครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดอาทิตย์นี้ล่ะครับผม ถ้าปิดเทอมก่อนนะครับ บรรยากาศทางนี้ครับ ต้นไอ้ยางนากำลังใหญ่นะครับ ปลูกปีกายครับ ทันได้พอปีเดะครับนี่ ปลูกประมาณเมษาพฤษภานี่ล่ะครับ ปีที่แล้ว นี่นะครับ หมู่ที่น้อยน้อยก็ถูกตัดแหน่นะครับ เวลาตัดหญ้านะครับ ก็ปลูกเพิ่มแหน่นะครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับผม ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่บ้านสวนปีกแดงของเราเช่นเคยนะครับผม จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ให้กันแหน่นะครับ มีหยังก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ